ธงองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมธงสีทั้งแปดสี ขึ้นสู่ยอดเสาทั้งหมดตรง นักกีฬากำลังหัน ต่อไปนักกีฬาก็จะได้เคลื่อนขบวน ออกนอกสนามเคารพประธานและก็แขกผู้มีเกียรติในพิธีเข้าประจำที่และก็แข่งขันกีฬาตามสูติบัตรครับตามด้วยสีเหลืองนะครับสีแรกที่จะเดินเพื่อที่จะเคารพท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติเดินรอบทางด้านเสามุมธงทางด้านหน้าสีแดงนะครับ ดุริยางค์ก็จะออกหลังสุดเลยนะครับวงดุริยางค์ของเราเริ่มจากสีเหลืองเลยครับขวาหันเลยลูก ไปอ้อมอ้อมธงแดงเลยนะลูกอ้อมธงแดงหรือใกล้ๆตรงนั้นแล้วก็ตามด้วยสีแดง สีเหลืองเป็นเจ้าภาพครับเหล่าตำแยหมู่สิบและหมู่สามนะครับ ขบวนแรกนะครับ เป็นป้าย ร่วมใจต้านภัยยาเสพติดนะครับ ตามด้วยสีเหลืองนะครับบ้านเหล่าตำแยเจ้าภาพปีที่แล้วเราได้รับเกียรติจากทางด้านบ้านเหล่าตำแยเป็นเจ้าภาพและปีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขอบพระคุณผู้นำชุมชน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและพี่น้องประชาชนเหล่าตำแยทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ตามมาด้วยสีแดงครับเมืองกลางคำกลางนะครับเป็นเด็กนักเรียนของเราเยาวชนส่วนมากก็ได้เตรียมเพื่อที่เพื่อที่จะลงทำการแข่งขันกีฬาในช่วงเช้านะครับและก็ตามด้วยสีเขียวครับหนองบอน หมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สิบแปดนะครับ สีฟ้าตามมาติดๆนะครับจากทางด้านเหล่าฝ้ายนามนสายขาดงของเรานะครับ ธงสีฟ้าและก็ห่วง นะครับแล้วตามด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมครับให้บอกว่ายาเสพติดพิษร้าย จ้องทำลายชีวิตของพวกเรานะครับฉะนั้นให้ห่างไกลนะครับของเยาวชน อย่าขนองรองยาเสพติดพลาดนิดเดียวชีวิตพังทลายนะครับวันนี้ร่วมร่วมใจกันต้านภัยยาเสพติดครับต้องขอขอบคุณทางด้านท่านจักรพงษ์แก้วโชติทีมผู้บริหารสบตพี่น้องประชาชนร่วมใจต้านภัยยาเสพติดด้วยกันทุกคนนะครับแล้วก็ตามมาติดๆด้วยสีม่วงแชมป์กีฬาประจำทุกๆปีนะครับ ท่านชาติชาญนะครับแล้วก็แม่แสดงความเคารพสวยงามทีเดียวนะครับหนองเรือนะครับทั้งสองหมู่เอราวัณด้วยตามมาด้วยสีชมพูครับกุดชุมวิทยาคมหนองมะลาสองคอนแล้วก็ทางด้านวิไล ของเรานะครับเอฟเทคของเราสีพิพัฒน์อินเตอร์ ตามมาด้วยสีน้ำเงินนะครับดัมเมเยอร์สวยทีเดียวนะครับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่จาก คำกลางหนองบัว ปิดท้ายด้วยสีส้มได้ผู้นำแกร่งนะครับทางด้านคำกลาง สีส้มนี้ก็จากหนองแก ทองสำริดนะครับขอบพระคุณทางด้านผู้นำทุกท่านด้วยความเคารพจริงๆครับขอบคุณทางด้านผู้บริหารที่เห็นความสำคัญของนักเรียนของเยาวชนของเรานะครับได้จัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดทุกปี นะครับนอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นกีฬา ในวันเด็กกิจกรรมต่างๆท่านได้ความสำคัญในจุดนี้ตามมาด้วยวงดุริยางค์จากโรงเรียนกุดชุมวิทยาคมปิดท้ายขอเสียงปรบมือให้กับวงดุริยางค์จากกุดชุมวิทยาคมครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการขอบคุณอาจารย์ที่ดูแลวงดุริยางค์นะครับสวยงามทีเดียวครับ อยู่ในชุดเขียวดำ สวยมากครับ ครับกราบขอบคุณท่านประธานในพิธีท่านประธานจัดการแข่งขันท่านสมาชิกสภาจังหวัดท่านผู้บริหารโรงเรียนผู้นำชุมชนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาร่วมใจต้านภัยยาเสพติดของเราได้จบลงด้วยความ
กราบเรียนท่านดรพิกิต ศรีชนะ ที่ปรึกษารัฐมนตรี ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย กับผมนายจักรพงษ์แก้วโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมในนามประธานจัด การแข่งขันกีฬาสี องค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมร่วมใจต้านภัยยาเสพติด โดยในปัจจุบันนี้นะครับปัญหายาเสพติด เป็นที่ทราบกันดีว่า ระบาดทุกพื้นที่ ในกลุ่มของคนและประชาชน ในนามของหน่วยงานที่มีหน้าที่สนับสนุนและส่งเสริมในทุกๆด้าน ผมได้เล็งเห็นความสำคัญว่า กีฬาเป็นยาวิเศษเป็นสิ่งที่มีคุณประโยชน์และเป็นสิ่งที่สร้างสังคมและสร้างชาติจึงได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการจัดการแข่งขันกีฬา กุดชุมร่วมใจต้านภัยยาเสพติดมาเป็นประจำต่อเนื่องวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านดรพิกิตศรีชนะเป็นอย่างสูงยิ่งที่ท่านได้เสียสละเวลามาเป็นประธานในการเปิดโครงการอบต.กุดชุมร่วมใจต้านภัยยาเสพติดขอนำเรียนท่านประธานว่าการจัดการแข่งขันแข่งขันกีฬาในครั้งนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านเหล่าตำแยตลอดระยะเวลาการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นที่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์และจะไปสิ้นสุดการแข่งขันลงที่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ทั้งหมดมีการจัดงานขึ้นเป็นจำนวนห้าวัน ภายใต้ประเภทกีฬาที่จัดให้มีการแข่งขันประกอบไปด้วยกีฬาฟุตบอลเจ็ดคน กีฬาวอลเลย์บอลประเภทสุภาพสตรีและกีฬาตะกร้อประเภทสุภาพบุรุษ กีฬาเปตอง กีฬาพื้นบ้านและเรามีจัดให้มีการแข่งขันกรีฑาในทุกช่วงอายุซึ่งจะทำการแข่งขันกีฬากันในช่วงสายของวันนี้จะมีทั้งในส่วนของรุ่นการแข่งขันในระดับประถมศึกษาอายุไม่เกินสิบสองปีระดับมัธยมศึกษาตอนต้นไม่เกินสิบห้าปีระดับมัธยมศึกษาตอนปลายไม่เกินสิบแปดปีและ ระดับประชาชนทั่วไป ซึ่งการแข่งขันกรีฑาจะแยกรุ่นต่างๆออกเป็นจำนวนตามช่วงอายุตั้งแต่ไม่เกินยี่สิบปีไม่เกินสามสิบปี ไม่เกินสี่สิบปีไม่เกินห้าสิบปีไม่เกินหกสิบปีและรุ่นหกสิบปีขึ้นไปเพื่อส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการออกกำลังกายเพราะถือว่า กีฬาคือยาวิเศษ วันนี้ กลุ่มเป้าหมายในการจัดการแข่งขันมีทั้งในส่วนของผู้บริหารสถานศึกษาที่ได้นำเยาวชนเข้าร่วมทำการแข่งขันทั้งท่านผู้นำชุมชนโดยการนำของท่านประธานสภาท่านสมาชิกสภาท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนันที่ได้นำพี่น้องประชาชนและได้นำตัวของท่านผู้นำเองร่วมทำการแข่งขันในช่วงกลางวันวันนี้จะมีการแข่งขันฟุตบอลคู่ วี ไอ พี ระหว่างทีมผู้ใหญ่บ้านและทีมของสมาชิกสภาอบต.ซึ่งเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างผู้นำชุมชนด้วยกันอีกทั้งเรายังมีคู่พิเศษอีกหนึ่งคู่คือเป็นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลระหว่างทีมของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านเลขคี่และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านเลขคู่จะทำการแข่งขันฟุตบอลร่วมกันในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านดรพิกิตศรีชนะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ทำการเปิดการแข่งขันกีฬาอบตกุดชุมร่วมใจต้านภัยยาเสพติดในโอกาสนี้ ครับ
เรียนท่านจักรพล จักรพงษ์แก้วโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม ท่าน ปานชลิตาแก้วโชติสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ท่านผู้บริหาร ผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านประธานสภาท่านสมาชิกสภา ตลอดทั้ง ผู้เข้าร่วมโครงการ กีฬาอบตร่วมใจต้านภัยยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เคารพทุกท่าน กับผม ต้องขอบคุณท่านนายกที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน และก็รู้สึกยินดี จริงๆแล้วก็ น่าจะเป็นสสต้องตามาในวันนี้ แต่บังเอิญว่าท่านติดประชุม วัน ศุกร์ด้วยนะครับอาทิตย์นี้เกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ การแก้รัฐธรรมนูญ ท่านก็จะกลับมาตอนเย็นนะครับ ต้องกราบขออภัยแทนพี่น้อง องค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมด้วยครับ จากการกล่าวรายงานของท่านนายก ทำให้เราทราบวัตถุประสงค์ของการจัดงานกีฬา มีหลายคนบอกว่า คนที่ร่ำรวยเนี่ยต้องมีเงินแสนล้านหมื่นล้านนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนที่ร่ำรวยที่สุดก็คือคนที่ มีอายุยืนที่สุดและก็สุขภาพดีที่สุดนั่นคือคนร่ำรวยนะครับ สตีฟ จ็อบส์ มีเงินเป็นล้านล้านบาท แต่ก็มีอายุไม่ยืนเพราะว่า นั่นคือสุขภาพไม่ดี เน้นการหาเงินมากไม่ได้ดูแลสุขภาพ ฉะนั้น ผมว่าการจัดกีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย เป็นการส่งเสริมเรื่องสุขภาพ เป็นการสร้างความร่ำรวย ให้กับพวกเราทุกคนนะครับ รวยสุขภาพ ก็อยากให้พวกเราทุกคนนะครับ ร่วมกันสร้างสุขภาพ อย่าไปสร้างการแข่งขันเรื่องเงินมากนะครับเพราะเงินบางทีมันก็ทำให้เราทุกข์ แต่สุขภาพนี่ทำให้เรามีความสุข ก็ขอให้กำลังใจและก็ส่งเสริมกิจกรรมดีๆขององค์การบริหารส่วนตำบล กุดชุม ก็ต้องขอชมเชยท่านนายกต่อนะครับท่านนายกจักรพงศ์ที่เห็นความสำคัญกับ สุขภาพของชุมชน ซึ่ง มันก็จะส่งผลต่อสังคมที่ดี ส่งผลต่อครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งมันหมายถึงการสร้างความสุขให้กับ ประเทศชาติด้วยนะครับถ้าพวกเรามีสุขภาพที่ดี ก็ขอให้ กิจกรรมนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ที่ท่าน กำหนดไว้ทุกประการ กับผมต้องขอบคุณทุกภาคส่วน ที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมอบต.ต้านยาเสพติดในครั้งนี้ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขทั้งกายและก็สุขทั้งใจ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับก็ขอให้ส่งความรัก ให้กับทุกๆคนให้กับคนที่เรารักให้กับครอบครัว มีความรัก ที่ดีต่อกันตลอดปีและก็ตลอดไปครับ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรผมขอเชิญพวกเราทุกท่านนะครับ ร่วมเปิดโครงการอบต.กุดชุมร่วมใจต้านภัยยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ณ บัดนี้ครับ
ด้วยลำดับต่อไปเป็นการวิ่งครบเพลิงของนักกีฬา วิ่งครบเพลิงในพิธีเปิดกีฬาต้านภัยยาเสพติดองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมครับถ้าพร้อมนักกีฬาวิ่งครบเพลิงเชิญเลยนะครับ ผ่านทางด้านหน้าประลำในพิธีของเรานะครับ บ่ท่านได้จุดไฟจุดหลายเทื่อละมันบ่ได้ล่มแห้ง ก็ตอนนี้ก็คงจะได้นั่งพัก พูดคุยนะครับ เป็นความเป็นไปเป็นมานะครับคุยสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆของเราต้องกราบขอบคุณทางด้านผู้บริหาร นักกีฬาวิ่งคบเพลิงครับตอนนี้จากทางด้านซ้ายของกองอำนวยการผ่าน ประลำพิธีนะครับก็คือ ท่านบุญเลิศใบหนองฮี นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม นะครับประวัติของท่านยาวเหลือเกินพิมพ์ยังไม่เสร็จเลยนะครับตอนนี้ นะครับท่านได้เกียรติมาจุดไฟกระถางคบเพลิงเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันกีฬาร่วมใจต้านภัยยาเสพติดขอขอบคุณทางด้านผู้บริหารโรงเรียน บ้านเหล่าตำแยเจ้าภาพสถานที่คณะผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมผู้ในการโรงเรียนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับในวันนี้ตรงกับวันแห่งความรักจะทำการแข่งขันกีฬาแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์รวม ห้า วันนะครับตอนนี้นักกีฬาวิ่งคบเพลิงไปทางด้านหน้าพร้อมที่จะจุดไฟที่กระถางคบเพลิงแล้วนะครับ ที่ทางด้านหน้านะครับต้องขอบพระคุณท่านบุญเลิศใบหนองหีท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านเหล่าตำแยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะครับ ของการแข่งขันกีฬาอบต.กุดชุมร่วมใจต้านภัยยาเสพติดต่อไป เรียนเชิญนักกีฬาที่จะนำกล่าว คำปฏิญาณตนในการแข่งขันกีฬาสมัครเล่นในครั้งนี้เรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่าน อุบล หนองเปิดนะครับผู้ใหญ่บ้านเหล่าตำแยใช่ไหมครับ น้องเป็ดนะครับต้องกราบขออภัยนะครับ อุบลหนองเป็ดแล้วก็แต่ละสีที่ถือธงสีเรียนเชิญนะครับ ไมค์อีกตัวหนึ่งอยู่ที่ไหนนออยู่ตรงใครครับไมค์ขอไมค์อีกตัวหนึ่ง ได้แล้วได้แล้ว เรียนเชิญทางด้านหน้าเลยนะครับเข้าแถวครึ่งวงกลมครับ อุบลหนองเป็ดนะครับผู้ใหญ่ ได้รับเกียรตินะครับนำนักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตน ว่านักกีฬาสมัครเล่นต้องเล่นด้วยความระมัดระวังเล่นด้วยความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครึ่งวงกลมนะครับเอาครึ่งวงกลม ประธานเพิ่นบ่อยากเบิ่งก้นปานใดได้อยากเห็นหน้า อ่าเป็นครึ่งนะครับ นักกีฬาอาวุโสยืนตรงกลางนะครับจับชายธง อ่า ไม่ต้องครบทุกชายธงก็ได้นะครับไม่ต้องครบก็ได้ขอให้จับชายธงกราบขอบพระคุณนักกีฬาอาวุโสครับ
ครับณโอกาสนี้นะครับกับผมขอให้นักกีฬาทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอประกาศหน้าที่ที่นี้ว่า ข้าพเจ้าคือนักกีฬาสมัครเล่น ขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า จะทำการ แข่งขันกีฬาด้วยน้ำใจนักกีฬา อันแท้จริง
จบแล้วครับเข้าแถวเคารพและก็กลับเข้าที่เดิมครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นวงดุริยางค์นำนักกีฬาเพื่อที่จะออกนอกสนามเรียนเชิญท่านประธานในพิธีแขกผู้มีเกียรติทางด้านหน้าเพื่อให้นักกีฬา เริ่มจากสีเหลืองก่อนนะครับเดินอ้อมอ้อมไปทางด้านโน้นเลยนะครับสี โอ้ยลืม อ้าวไม่เป็นไรขออนุญาตตรงนี้เลย นักกีฬาประจำธงสีครับ